ข้าวเลยเนี่ย
ครับผมขอสวัสดีครับพี่น้อง
วะวะ
เอฟ ซี ชาวเกษตรอินดี้นะครับ
เอาไว้ที่แจกมึงกูคิดว่า
ไอมาส่งทาง
เขาก็คิดว่าเย็น
มื้อนี้
ไอ้ ยังก็ยังก็ไปมึงแก้มันไง
เฮ็ดกับข้าวครับลาบเป็ด
ไอ้ตรงทางแหม
จำไออยู่ในน้ำ
ยี่
กูมาส่งทาง
ที่แรกนะ
นี่แหละครับชีวิตคนไทยในเกาหลีครับผม
ที่แรกยังอัศวิน
อัศวินหุ่นแจกอะ
เว้าจนน้ำตาหนาแดงเมื่อนี้เมื่อสัน
เอาเลย
อันเหยียดไล่ไทยกันเว้าดีๆเด้อ
มาปุ๊บของมาถึงของขวัญ
อันนี้ก็
มันถือขาบ่เหรอ
สุดท้ายไอ้มาส่งทาง
อ้ายนี่เพิ่นก็มาจากปาจีนครับผม
ไอ้ทรงไทยในน้ำ
มาจากปาจีน
เอาละ
ยิ้มแน่ไอ้ยิ้มแน่ยิ้มแน่ เอออันนี้เพิ่นมาอันนี้เพิ่นมา
โมยันยิ้มแบบนั้นนะ
แย่
จากหนองบัวครับผม
เดี๋ยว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 ไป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 
วนวนวนได้ไหมพวกไหมใจยิ้ม
เดี๋ยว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  เดี๋ยวมาจะข้ามนู่นนี่ใส่หัว
ลง YouTube ด้วยนี่ไอ้
ก็นั่นละ
จะเปิดช่องยังเนี่ย
อืม
เอาเกษตรอินดี้
อันนี้ก็
โอ้
หนุ่มหนองบัวครับผม
เสียบตายแล้วกินเรา
อ่าหนุ่มหนองบัวครับหน้ากลางนะครับเบิ่งแต่เสือเพิ่นนะครับเทศบาลหน้ากลาง
เราอินดี้ตัวเอาลูกพี่ลูกพี่
อืม
เทียบยัง
บ่ธรรมดา
อ่างเจ้าหอมของเบิดเลย
ไปได้ไอเดียน
ว้ามันไหมอย่าง
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผม หนุ่มจากไสนี่
เมื่อวันเด่นดอนมาดูเด้อ
เอิ้นหนุ่มสุรินทร์อินดี้ครับผม
โอ้หนุ่มสุรินทร์อินดี้
อินดี้อินดี้ยังไง
อยู่ไซฟาร์ม
อ๋อ คนต่อไปครับผม
ฟาร์มยังงูครับ
เพี้ยน
นุ่มยังนุ่มยังบอกมา
หนุ่มยังหนุ่มยังนี่
นุ่มยังบอกมา
หนุ่มน้องใคร
โอ้หนุ่มหนองคายครับผมหนุ่มหนองคาย
ยิ้ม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 
เหรอ
เฮ้ยไม่ต้องยิ้ม
ยังอีก
ยิ้มแต่กล้องมึงดูพี่ ยิ้มแต่กล้องมึงดู
เนี่ย
มาสุไอมาส่งทางนะ
อันนี้
อย่างเยอะ
ก็นี่ไอ้มาส่งทาง
ซีไว้ครับผม ให้ลูกแดงทุกตัว
เออเออ
นี่สารคามน้ำไม่ต้องบอก
โอ้โอ้ปันกระต่ายนะ
บอกคนที่เราตามสารคามน้ำไม่ต้องบอกคนนะ
เออเอาเอาใส่ดู บอกลองบอกคำสโลแกนดูหรอบ้างเนี่ย
กินกับข่าวกันอยู่กินข้าว
สารคามเข้าไม่ต้อง
พวกกวนไว้ออกเนี้ยจะกวนไว้
กินแต่กับแก้มก็พอ
เรากินเรานั่ง
โอ้
เฮ้ยไม่ได้เห็นเด้อ
ย
ยังอีก
ผู้ใดนะ พูดลูกใส่ นุ่มเมืองการครับนุ่มเมืองการ
หนุ่มเมืองการครับผมเสียไฟเสียไฟ
ลูกผู้ใด
เสียไฟ ไฮโดซิ่ง
เสียไปให้ดูสิ่ง
ฮะ ไปให้รถสิ่งบ่
เสียไปให้รู้เสือดำๆเนี่ย
ครับมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกัน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
เนาะ มันรอเลยวะ
เขายังบอกคนที่เราลาบเป็ดลาบไก่